อย่างแรกที่วิธีการกินคือจิ้มไปก่อนนะครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็มาวางกับบนสาหร่ายเพื่อทำการห่อ
อืม อืม
แล้วก็คีบ เครื่องเคียงไปกับกระเทียมแล้วก็พริกขิงสด
อืม ใช่ใช่
แดงๆเนาะ
อ่า ครับ
มานี้แล้วเหมือนเมี่ยงเนาะ สวัสดีครับทุกคนแล้วนี่ก็ช่อง KENG REVIEW CHANNEL นะครับวันนี้นะครับผมมาตามหาร้าน BIG BAR นะครับ ร้าน BIG BAR เนี่ยเขาทำปลาแซลมอนดองกับกุ้งดองนะครับซึ่งเมื่อตอนคลิปที่แล้วนะครับผมได้ไปซื้อปลาแซลมอนดองกับกุ้งดองซื้อมา2กล่องนะครับแล้วผมติดใจในรสชาติถึงความสดของเนื้อปลาแซลมอนครับแล้วชิ้นของเขาเนี่ยใหญ่มากๆครับปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งดองโอ้โหตัวใหญ่มากเท่าฝ่ามือครับที่ผมบอกจำได้ไหมครับ แล้ววันนี้นะครับผมเลยมาตามหาร้านเขานะครับว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงครับช่วงเส้นบ้านโพนะครับ แล้วผมอยู่ตรงวัดสนามจันทร์นะครับ ซึ่งร้านเขาน่าจะอยู่แถวนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวผมพาทุกคนไปตามหาร้าน BIG BAR นะครับ โอเคนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าผมมาอยู่ที่ทางเข้าของร้าน BIG BAR แล้วนะครับทุกคน มาทางเข้าสังเกตง่ายๆนะครับก็จะมีต้นไม้ดอกสีเหลืองๆนี่นะครับ และนี่คือซอยทางเข้าเขา เห็นไหมครับ เข้าไปไม่รู้จะลึกเปล่าครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าร้าน BIG BAR เป็นยังไงบ้างนะครับ ตามผมมาเลยนะครับทุกคน ทุกคนครับแล้วตรงนี้นะครับผมมาอยู่ ร้าน BIG BAR แล้วนะครับ ข้างหลังผมครับตู้จะเป็นแบบเป็นบ้านนะครับ แล้วตอนนี้เจ้าของเขาไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับแล้วผมจะไป ตามหาเขาว่าเจ้าของเขาอยู่ตรงไหนครับแล้วไม่ออกมาต้อนรับแต่ผมไปดูก่อนนะครับทุกคน สั่งกุ้งดองครับ โอ้สวัสดีครับ โอเคครับนี่ครับทุกคนครับและนี่คือครั้งผมเป็นเจ้าของ ร้าน BIG BAR นะครับทุกคน เป็นคนทำปลาแซลมอนดองที่อร่อยมากเดี๋ยวผมจะเรียกเขามาคุยครับทุกคน ขอคุยเลยนะครับ ขอคุยหน่อยนะครับอันนี้เจ้าของร้านใช่ไหมครับ โอเคครับขอเชิญหน้ากล้องหน่อยครับ ครับ โอเคครับทุกคนครับ นี่ครับคือเจ้าของร้านนะครับร้านอะไรครับคุณบิ๊กอ๋อชื่อบิ๊ก
ชื่อบิ๊กครับชื่อบิ๊กครับ ครับผม
คุณบิ๊กนะครับนี่ครับทุกคนครับแล้วนี่คือ เจ้าของร้าน BIG BAR นะครับที่เขา
แบบเรียวๆเลย
ทำปลาแซลมอนแล้วกุ้งดองที่อร่อยมากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกนี้ร้านเปิดใช่ไหมครับ
ร้านเปิดตลอดครับ
เปิดตลอดนะ
24 ชั่วโมง
อ๋อโอเคครับ แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปลาแซลมอนดองกับกุ้งดองอ่ะ ของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนจะเหมือนอย่างในคลิปแรกเปล่าครับที่ว่าปลาชิ้นใหญ่ๆมากแล้วกุ้งตัวเท่าฝ่ามืออย่างที่ผมบอกทุกคนในตอนคลิปแรกนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคน และแล้วตอนนี้นะครับทุกคนครับผมก็ได้มานั่งกับเจ้าของร้านชื่อคุณบิ๊กนะครับโอเคครับคุณบิ๊ก ตอนนี้นะครับก็คือทางคุณบิ๊กก็ได้จัดจานที่อยู่บนโต๊ะแล้วครับ อยากจะถามว่า บนโต๊ะมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะฮะ แล้วก็อีก
ครับ
เมนูหนึ่งจะเป็น แซลมอนดองซีอิ๊วนะฮะ
เป็นปลาแซลมอนดองซีอิ๊ว อันนี้คือสูตรเฉพาะร้านของ BIG BAR
ใช่ครับเป็นสูตรของทางร้านนะฮะก็กุ้งจะได้มาจากบ่อกุ้งที่อยู่เป็นฟาร์มที่บ้านนะฮะแล้วก็ส่วนแซลมอนเราจะนำเข้ามาจาก
โอเคครับ ครับ ครับ
นอร์เวย์นะครับ
อ๋ออุ๊ยทุกคนครับนี่คือปลาแซลมอนจากนอร์เวย์นะครับ เดี๋ยวผมขอชิม
อ่าได้เลย
ชิ้นหนึ่งก่อนเนาะโอ้แต่ชิ้นใหญ่มากนะทุกคน
ครับ
นี่ครับ
อืม
อืม
ถ้าจะเป็นเครื่องเคียงเนี่ยมันก็ต้องกินกับสาหร่ายแล้วก็
คือ ครับ
อ่า พริกกระเทียม
อ๋อนี่มีสาหร่ายด้วยครับ
ลองห่อกินด้วยกันใช่
อืม
เราต้องห่อกินแบบเมี่ยงอ่ะ ลองดูสาหร่ายมาวางแล้วก็แซลมอนวาง
โอเค
โปะด้วย อ่า
ครับ
โปะด้วยกระเทียมกับพริกนะ
อย่างแรกที่วิธีการกินคือจิ้มไปก่อนครับ
ครับผม
แล้วก็มาวางกับบนสาหร่ายเพื่อทำการห่อ
อืม อืม
แล้วก็คีบ เครื่องเคียงไปกับกระเทียมแล้วก็พริกขิงสด
อืม ใช่ใช่
แดงๆเนาะ
อ่า
อ่า
ครับ
มานี้แล้วเหมือนเมี่ยงเนาะ อืม อย่างแรกเลยผมบอกก่อนเลยว่ามันมีความเผ็ดของพริกขี้หนู แล้วก็มีความนัวของน้ำ ซีอิ๊ว
น้ำดอง
น้ำดองนะ
อือฮึ
โอเคครับผมขอจะถามหน่อยว่า ความเป็นมาของกว่าจะเป็นร้าน BIG BAR ได้เนี่ยคือมีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็เป็นคน ชอบทำอาหารอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของ
อืม
การที่มีวันหนึ่งไปเปิดดู
ครับ
ในตัวของ YouTube เห็นว่ามันน่ากินดีก็เลยซื้อมาลองทำก็เลยมีแนวคิดที่จะแบบ
อืม
ทำขายนะครับช่วงนั้นก็
อืม
คุยกันไว้ว่าจะทำขายเล่นๆดูจริงๆนะครับแล้วก็หลังๆมาก็เริ่มจริงจังแล้วครับ
ครับ อืม
อืม
ตอนนี้คือยังไม่มีหน้าร้านเนาะแต่ว่าคือ
ไม่มีหน้าร้านฮะเพราะว่าทำส่งอย่างเดียว
ครับ ทำส่งอย่างเดียวเนาะก็คือ โทรสั่งมาแล้วก็ ในส่วนของช่องทางการสั่งเนี่ยอันนี้คือ ทางไหนได้บ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ช่องทางการสั่งก็จะเป็นเบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรก็แปะอยู่ที่กล่องนะฮะแล้วก็
อืม
ID Line นะครับก็จะอยู่ในกล่องนะครับอยู่ในกล่องเหมือนกันแล้วเดี๋ยวอาจจะฝากไว้ที่ด้านล่าง
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
อาจจะตัดต่อไว้ที่ด้านล่างนะครับก็ติดต่อได้
ก็คือ ตามนี้เลยตามนี้ขึ้นมาเลยครับจะมีเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็
อืม
มีเพจ Facebook ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพจ Facebook ยังไม่มีนะฮะเดี๋ยว
ยังไม่มีคือมี
ก็ยังขายอยู่ใน
ID Line
ID Line กับตัวของเบอร์โทรอยู่นะครับ
อ่า ครับ
ครับ
โอ้แต่ของกุ้งตัวใหญ่มากเลยทุกคนนี่ผมตกใจมากเลยเพราะโดยปกติอะถ้ากินตามท้องตลาดอะที่อื่นเนาะ คือกุ้งเขาไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่ตัว
อืม
จะเรียกเขาเรียกว่าถ้าภาษาผมคือตัวเอ็กเลย ใหญ่มาก คำหนึ่งนะ
อืม
อืม อืม มีความหวานของเนื้อกุ้งมากเพราะมันสดจริงๆอะเนาะ ถ้าพูดถึงกุ้งเนี่ยอันนี้คือในส่วนของ ร้าน BIG BAR เนี่ยก็จะมีบ่อกุ้งด้วยใช่ไหมครับ
จะมีบ่อกุ้งแล้วก็จะสั่งมาจากแพที่บ้านนะครับ
อืม อ๋อนี่มีแพกุ้งด้วยใช่ไหมครับ
ครับจะมีแพที่สั่งประจำอยู่ครับ
อืม ก็คือว่าถ้าสั่งเป็นเซตอะมันก็จะเป็นเป็นกล่อง
ครับหนึ่งเซต
แล้วก็
นะครับหนึ่งเซตจะมีกุ้งหรือแซลมอนดองนะครับแล้วก็
มีอะไรบ้างครับ อืม
จะมีสาหร่ายแถมให้แล้วก็น้ำจิ้ม
อ๋อ ก็ กล่องราคาเท่าไหร่ครับ
สำหรับกุ้งราคา170บาทต่อกล่องนะฮะแล้วก็แซลมอนดอง180บาทนะครับแซลมอนเราจะใช้ในส่วนของ
อ๋อสมมติ
fillet นะครับเราจะไม่ใช้เนื้อบาวแล้วก็ส่วนท้องนะฮะ
อื ม
ครับ
อืม แล้วอยากถามหน่อยว่าแล้วถ้าคนอยู่ไกลๆเนี่ยสามารถสั่งได้ไหม
ถ้าคนอยู่ไกลๆถ้าไม่เกิน20โลขึ้นไปนะครับก็สั่งได้นะครับจะมีบริการไปส่งให้นะครับ
อืม
ในส่วนของบ้านโพเองนะครับก็จะมีไลน์แมน วิ่งส่งให้นะครับ
ก็คือในเขต บางปะกง ตัวเมืองแปดริ้ว
บางปะกงตัวเมืองแปดริ้วนะครับ
อ๋อก็ได้นะแล้วก็แถวบ้านโพ
ก็ส่งให้ ขอมี rate ขั้นต่ำเลยแล้วกันนะฮะเพื่อต้นทุนนะครับ
ถ้าอย่างเงี้ยแบบบางทีแบบว่าเอ้ยโทรสั่งก็ไม่ติดอะไรเงี้ยถ้าเขาจะมาสั่งที่เนี่ยเขาจะมายังไงบ้างอ่ะ
โทรมาได้เลยฮะโทรมาได้เลยมี2เบอร์ครับติดต่อได้ตลอดนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับ
อื ม แต่ถ้าเกิดว่าเราค้นหาทาง น้ำแมปGoogle ได้ไหมครับ
ถ้าค้นหาทางแมปให้พิมพ์ว่ากุ้งดองนะครับ
อ๋อ
BIG BAR นะครับ
อ๋อกุ้งดอง BIG BAR เป็นภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ที่เดิมด้านล่างนะครับ
อืมโอเคครับ เฮ้ยนี่มีไวน์ด้วยนะครับเนี่ย คลาสสิกมากเลย อันนี้ดื่มได้ใช่ไหมครับ
ดื่มได้ครับผม
เดี๋ยวลองกินกับปลาแซลมอนแล้วก็จิบด้วยไวน์หน่อยนะครับ
ครับ
เสริมหน่อย อยากรู้มันจะฟินขนาดไหนนะทุกคน ฟินมากทุกคนโอเคครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมสุดยอดมากเลยครับกับร้าน BIG BAR นะครับ กุ้งดองปลาแซลมอนนะครับ จะบอกว่า วันนี้ผมมาถึงที่แล้วนะครับตั้งแต่คลิปแรกนะครับที่ผม ไปซื้อมา2กล่องแล้วผมก็ติดใจแล้วก็ได้มาถึงที่นี่นะครับถ้ายังไงทุกคน อยากให้มาลองกันดูนะครับโทรสั่งกันได้เลยนะครับ จะไม่ผิดหวังครับทุกคน ถ้าใครผ่านมาตัวเมืองแปดริ้วหรือบางปะกง นึกถึง BIG BAR อยากกินแบบปลาแซลมอนดองกุ้งดองแบบตัวใหญ่ๆเท่ามือผมนะเท่าฝ่ามือเลยนะ จริงๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะว่ากุ้งดองมันเท่าฝ่ามือจริงไหมนี่ฮะ นี่ฮะทาบเลยฮะเป็นไงฮะใหญ่พอๆฝ่ามือผมแหละ ฮะถือว่า คุ้มจริงๆนะด้วยรสชาติ น้ำดอง
อืม
ที่เขาแบบกลมกล่อมมากๆแล้วคือมันแบบ ไม่หวานไปเลยไม่แบบ คือรสชาติพอดีกลมกล่อมมากเขาทำมาสูตร เฉพาะร้าน BIG BAR จริงๆนะครับทุกคน ไม่ผิดหวังนะครับโอเคนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับติดตามช่อง KENG REVIEW CHANNEL ด้วยนะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้ครับผมกับคุณบิ๊กครับผมเก่งนะครับขอ ไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอลุยให้หมด จานนี้เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคน สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับ